สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะก็วันนี้นี่อาจจะเป็นวันศุกร์ที่เย็นสักนิดหนึ่งนะคะแต่ก็เราก็มีเรื่องมาเล่าให้น้องๆทุกท่านฟังนะคะคือจากการที่แบบว่าทางแบงก์ชาติเองเนี่ยเราได้ออกแนวปฏิบัติในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีชีวมิติเพื่อจะรองรับการเปรียบเทียบใบหน้านะคะนะสามารถนำไปใช้ในการให้บริการทางการเงินได้ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ได้ออกแนวปฏิบัติไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะในวันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกท่านได้ได้ทราบในรายละเอียดนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นแนวทางที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย สนับสนุนในการที่จะให้ผู้ประกอบการทั้งที่เป็นภาคการธนาคารแล้วก็ผู้ประกอบการที่เป็นผู้ให้บริการทางการเงินอื่นๆเนี่ยนำเทคโนโลยีไปใช้ในการปรับปรุงประสิทธิภาพในการให้บริการนะคะทั้งในเรื่องของการลดขั้นตอนลดกระบวนการทำงานนะคะแล้วก็เพิ่มความแม่นยำถูกต้องในการให้กับบริการให้กับลูกค้าซึ่งก็จะทำให้การให้บริการนี้ทำได้อย่างดีขึ้นนะคะการดำเนินการอย่างนั้นเนี่ยก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในโครงการที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยได้นำในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีชีวมิติเนี่ยมารองรับในเรื่องของการให้บริการทางการเงินนะคะ ซึ่งเราก็นำมาใช้กับในเรื่องของการเปิดบัญชีธนาคารนะคะเริ่มจากอันนั้น วันนี้เนี่ยเรามีผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือทั้งผู้อำนวยการณพงษ์ธวัฒน์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการทางด้านฟินเทคนะคะแล้วก็เป็นผู้อำนวยการพินโยนะคะซึ่งก็เป็นผู้ที่ดูแลในเรื่องของการตรวจสอบทางด้านการนำเทคโนโลยีไปใช้ในภาคการเงินนะคะทั้งสองท่านก็อาจจะมาให้รายละเอียดในเรื่องของเทคนิค detail ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนี้นะคะ ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีการเปรียบเทียบใบหน้านะคะซึ่งเป็นเทคโนโลยีทางชีวมิติเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราให้นำมาใช้โดยในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการปรับปรุงกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในเรื่องของกระบวนการเปิดบัญชีในเรื่องของการทำ เค วาย ซี นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็แก้ไขปรับปรุงกฎเกณฑ์นี้เนี่ยเพื่อเปิดโอกาสให้การนำเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยทดแทนกระบวนการแบบเดิมนะคะซึ่งในเรื่องของการเปิดบัญชีเนี่ยมันก็มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ การปฏิบัติที่อาจจะไม่ค่อยสะดวกสำหรับลูกค้าในขณะเดียวกันเนี่ยก็เกิดความคลาดเคลื่อนหรือบางครั้งเนี่ยก็เกิดกับการผิดพลาดนะคะในการให้บริการในการตรวจสอบพวกเอกสารตกหล่นต่างๆทีนี้เนี่ยการนำเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยมันก็จะช่วยให้มีความแม่นยำได้ดีขึ้นนะคะสามารถตรวจสอบได้ดีขึ้นแล้วก็ อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะคะถ้าเปรียบเทียบกระบวนการแบบเดิมนะคะกับกระบวนการที่นำเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยเราก็พบว่าถ้าในกระบวนการแบบเดิมเนี่ยนอกจากที่ทางลูกค้าเนี่ยจะต้องเดินทางไปที่สาขาเพื่อเปิดบัญชีธนาคารแล้วเนี่ยนะคะหรือเปิดบัญชีเงินฝากแล้วเนี่ยในเรื่องของเอกสารต่างๆที่ต้องเตรียมไปนะคะรวมถึงการที่พนักงานสองสาขาเนี่ย ก็ต้องใช้ในเรื่องของการตรวจสอบตัวเอกสารต่างๆรวมถึงตรวจสอบบัตรประชาชนเปรียบเทียบกับใบหน้าของลูกค้าซึ่งบางครั้งเนี่ยก็มีความคลาดเคลื่อนนะคะเพราะว่าบัตรประชาชนเนี่ยบางครั้งกับตัวจริงเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนขึ้นได้การนำเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยก็จะทำให้มีความแม่นยำมากขึ้นนะคะสามารถตรวจสอบใบหน้าของลูกค้าเนี่ยเปรียบเทียบกับ ข้อมูลภาพของลูกค้าที่มีไว้กับทางธนาคารนะคะอันนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดความแม่นยำในขณะเดียวกันเนี่ย ประชาชนหรือลูกค้าเนี่ยก็มีความสะดวกมากขึ้นโดยสามารถทำรายการได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเดินทางมาที่สาขาของธนาคารนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำให้ทางลูกค้าเองเนี่ยก็ได้รับความสะดวกนะคะโดยเฉพาะในช่วงที่การเดินทางไม่สะดวกหรือว่าบางครั้งเนี่ย สาขาธนาคารเนี่ยอยู่ห่างไกลกับที่พักของของลูกค้าอันนี้ก็จะเป็นตัวตัวที่ช่วยให้สามารถทำรายการได้อย่างสะดวกขึ้นนะคะการนำเทคโนโลยีมาใช้นี้เนี่ยเรากำหนดว่าจะต้องมีการเข้าทดสอบใน sandbox ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งก็มีผู้ประกอบการที่เข้าทดสอบใน sandbox ของธนาคารแห่งประเทศไทยในขณะนี้รวมกันแล้วเนี่ยมีสิบสี่รายด้วยกัน สิบรายเนี่ยเป็นธนาคารแล้วก็อีกสี่รายเนี่ยเป็นผู้ประกอบการที่เป็น non-bank นะคะซึ่งก็ได้มีการทดสอบแล้วแล้วก็ขณะนี้เนี่ยก็ได้มีผู้ที่ออกจาก sandbox ไปแล้วห้ารายนะคะ อีกสามรายที่อยู่ในกระบวนการที่จะขอออกจาก sandbox นะคะในการที่เข้าทดสอบใน sandbox ของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยสิ่งที่เราให้ความสำคัญก็คือในเรื่องของความแม่นยำของ เทคโนโลยีที่นำมาใช้นะคะในเรื่องของระบบงานทางด้าน ไอ ที นะคะในเรื่องของโมเดลที่นำมาใช้ว่ามีความถูกต้องแม่นยำมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงนะคะการจัดเก็บข้อมูลการควบคุมความเสี่ยงการป้องกันภัยไซเบอร์นะคะรวมถึงเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลต่างๆนี่ก็ต้องมีความปลอดภัยนะคะโดยเฉพาะข้อมูลที่นำไปจัดเก็บนี่เราก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญในระดับสูงนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทางแบงก์ชาติเนี่ยจะต้องเข้าไปประเมินก่อนที่จะอนุญาตให้ออกจาก sandbox ได้นะคะ เมื่อผ่านจาก sandbox แล้วเนี่ยทางผู้ประกอบการก็สามารถที่จะนำไปให้บริการในวงกว้างได้นะคะ นอกจากเรื่องของการทดสอบในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วเนี่ยหากว่าผู้ประกอบการสนใจที่จะนำกระบวนการนี้นะคะนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้นะคะในการที่ ยืนยันตัวตนผ่าน เอ็น ดี ไอ ดี นะคะในการพิสูจน์ยืนยันตัวตนข้ามหน่วยงานหรือข้ามองค์กรเนี่ยผ่านแพลตฟอร์มของ เอ็น ดี ไอ ดี เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปทดสอบในเฟสสองใน sandbox ของธนาคารแห่งประเทศไทยได้ต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็น ลักษณะที่เราดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยก็มีผู้ที่มาทดสอบการพิสูจน์ยืนยันตัวตนข้ามธนาคารแล้วผ่านช่องทางของ เอ็น ดี ไอ ดี เนี่ยก็มีทั้งหมดเจ็ดรายด้วยกันนะคะ ทีนี้แนวปฏิบัติมาดูว่าในรายละเอียดของแนวปฏิบัติที่เราได้ออกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะวัตถุประสงค์สำคัญที่เราออกแนวปฏิบัตินี้เนี่ยก็เพื่อให้การนำไปใช้เทคโนโลยีนี้เนี่ยมีความเหมาะสมนะคะ ที่สำคัญคือว่ามีความปลอดภัยแล้วก็มีความน่าเชื่อถือในการนำไปใช้นะคะ มีมาตรฐานโดยเฉพาะมาตรฐานสากลที่สามารถที่จะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้ใช้งานได้นะคะซึ่งการใช้งานเทคโนโลยีดังกล่าวเนี่ยมีขั้นตอนที่สำคัญสำคัญอยู่ ห้า ขั้นตอนด้วยกันนะคะขั้นตอนแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะโดยด้วยอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ต้องดูแลให้สภาพแวดล้อมเนี่ยเหมาะสมด้วยเนื่องจากว่าในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการเปรียบเทียบใบหน้าเนี่ยการการเก็บภาพนะคะ ความคมชัดของภาพลักษณะของภาพสภาพแวดล้อม ต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ภาพนั้นได้มาตรฐานนี่ก็มีส่วนสำคัญ ลำดับถัดมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของการประมวลข้อมูลนะคะซึ่งการประมวลข้อมูลที่สำคัญก็คือว่าจะต้องมีการแยกข้อมูลอื่นๆเนี่ยออกจากข้อมูลของตัวที่เป็นอัตลักษณ์นะคะแล้วก็มีการแปลงข้อมูลอัตลักษณ์นั้นให้เป็นข้อมูลชีวมิตินะคะ ขั้นตอนที่สามเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลเนี่ยก็ต้องดูแลให้เป็นข้อมูลที่จัดเก็บแยกส่วนจากข้อมูลอื่นๆของเจ้าของข้อมูลนะคะทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้มีการเชื่อมข้อมูลได้โดยง่ายแล้วก็จัดข้อมูลนั้นเนี่ยอยู่ในข้อมูลที่มีระดับความสำคัญนะคะ ขั้นตอนที่สี่เนี่ยจะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบข้อมูลก็คือว่านำข้อมูลที่เราได้เนี่ย มาเปรียบเทียบกันระหว่างข้อมูลชีวมิติกับ ข้อมูลอัตลักษณ์นะคะของบุคคลนั้นๆเช่น ข้อมูลใบหน้าก็เทียบกับฐานข้อมูลที่เก็บไว้นะคะซึ่งก็เป็นข้อมูลที่เราได้มีการพิสูจน์ตัวตนความถูกต้องเนี่ยไว้ก่อนแล้วนะคะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็คือการแสดงผลว่ามีความแม่นยำอยู่ในระดับที่ยอมรับได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการในการนำเทคโนโลยีไปใช้นะคะจะมีห้าขั้นตอนที่สำคัญสำคัญนะคะ ทีนี้มาดูว่าที่แนวปฏิบัติในการออกครั้งนี้เนี่ยนะคะเรากำหนดหลักการสำคัญสำคัญไว้ในหกเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการกำหนดนโยบายในเรื่องของการกำกับดูแล เนื่องจากว่าเรา เอ่อให้ความสำคัญกับเรื่องของการนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อองค์กรที่หรือหน่วยงานที่นำไปใช้เนี่ยจะต้องมีการออกนโยบายในเรื่องของการใช้งาน การนำเทคโนโลยีชีวมิติในเรื่องของใบหน้าเนี่ยไปใช้เนี่ยจะต้องออกเป็นนโยบายในระดับองค์กรนะคะ ในเรื่องของการกำหนดกรอบการกำกับดูแลที่ชัดเจน แล้วที่สำคัญก็คือว่าผู้ปฏิบัติงานเนี่ยจะต้องได้รับทราบการการทำการดำเนินงานนี้เนี่ยอย่างชัดเจนในทุกระดับนะคะ เรื่องที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของการรวบรวมข้อมูลนะคะ ก็คือว่าจะต้องดูแลให้มีกระบวนการที่เหมาะสม มีการแจ้งให้ลูกค้าได้รับทราบนะคะ แล้วก็ให้ความยินยอมในเรื่องของการใช้ข้อมูลชีวมิติ มีการกำหนดมาตรฐานของข้อมูลนะคะที่ได้มาเช่นในเรื่องของคุณภาพของภาพ ต้องมีความคมชัด มีความชัดเจนเช่นไรนะคะ แล้วก็มีกลไกในการตรวจสอบข้อมูลนะคะ อุปกรณ์ในการใช้งานต่างๆเนี่ยก็ต้องเป็นอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน หลักการที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการประมวลผลข้อมูลนะคะ ในเรื่องของความแม่นยำความถูกต้องของเทคโนโลยี แล้วก็แบบจำลองที่นำมาใช้นะคะ การกำหนดกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ทดสอบเนี่ยต้องมีมากเพียงพอเพื่อให้ผลทดสอบนั้นมีความน่าเชื่อถือ และที่สำคัญก็คือต้องมีการปรับปรุงข้อมูลเนี่ยให้เป็นปัจจุบันอย่างสม่ำเสมอ เรื่องที่สี่เนี่ยเป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยของข้อมูล ซึ่งอันนี้เราให้ความสำคัญมากๆนะคะ ตั้งแต่ในเรื่องของการจัดเก็บลักษณะของดิจิทัลนะคะ ให้แยกออกจากข้อมูลประวัติอื่นๆนะคะ ไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้โดยง่าย แล้วก็ในการกำหนดสิทธิ์ของผู้เข้าถึงข้อมูลนี่ก็ต้องมีการกำหนดสิทธิ์ที่ชัดเจนนะคะ แยกการการเข้าถึงข้อมูลนี่เป็นลำดับชั้น การเข้ารหัสในการใช้งานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญต้องมีการทดสอบแล้วก็มีการปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ มีการปฏิบัติตามแนวปฏิบัติในเรื่องของการจัดการความเสี่ยงทางด้าน ไอ ที ซึ่งทางแบงก์ชาติเนี่ยได้มีการออกกฎเกณฑ์เอาไว้นะคะ แล้วก็มีการปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เช่นพรบข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็เรื่องที่ห้าจะเป็นเรื่องของการคุ้มครองผู้ใช้บริการ ก็คือว่า ต้องมีการสื่อสารแล้วก็สร้างความเข้าใจให้กับลูกค้านะคะ ในเรื่องของการให้ความยินยอม แล้วก็หากลูกค้ามีปัญหาในการใช้งานนะก็ต้องมีกลไกในการที่ลูกค้าเนี่ยได้แจ้งปัญหา แล้วก็มีการแก้ไขลูกค้าได้อย่างรวดเร็วนะคะ สุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของการควบคุมความเสี่ยงด้านปฏิบัติการต่างๆ ซึ่งก็ต้องมีกระบวนการในการติดตามตรวจจับเหตุที่ผิดปกตินะคะ แล้วก็จัดการให้มีการให้บริการเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องในกรณีที่ ระบบเกิดมีการสะดุดลงนะคะก็ต้องมีกระบวนการดูแลในเรื่องพวกนี้นะคะ แนวปฏิบัตินี้เนี่ยอย่างที่เรียนว่าเราได้ออกไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะซึ่งทางผู้ที่จะนำไปใช้งานเนี่ยถ้าผ่านการทดสอบใน sandbox แล้วเนี่ยก็สามารถนำไปใช้งานได้ในวงกว้างนะคะโดยที่เราเริ่มการนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้เนี่ยเราก็เริ่มให้ใช้จากการเปิดบัญชีเงินฝากนะคะหรือว่าการเปิดบัญชี e-money นะคะแล้วก็ในกรณีที่เกิดว่าจะนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้เพิ่มเติมกับ บริการอื่นๆเนี่ยก็ขอให้มาหารือกับธปท.ก่อนดำเนินการค่ะนี่ก็จะเป็นในพอสังเขปนะคะในเบื้องต้นในเรื่องของแนวปฏิบัติในการนำเรื่องของเทคโนโลยีชีวมิติไปใช้ในการให้บริการทางการเงินค่ะ